เอาละครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับกับนายแทนนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับผม เจอกันทีไรก็ชวนกันทำกับข้าวตลอดนะฮะ ทั้งอิ่ม ทั้งอร่อย แล้วก็อวบขึ้น อวบขึ้น <laughs> โอเคฮะ <coughs> วันนี้ นี่คืออกไก่นะครับ ก็คือวันนี้นายแทนจะมาชวนทุกคนทำนักเก็ตไก่ นักเก็ตไก่โฮมเมดนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คืออกไก่นะครับ ประมาณ 500 กรัม หรือว่าครึ่งกิโล แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนิดหน่อยครับ เริ่มต้นที่ผงฟรุ้งฟริ้งรสไก่ 1 ช้อนชา นะครับ พริกไทยขาวป่น 1 ช้อนชา ผงกระเทียม 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายนี่เอาไว้ตัดรสชาติความเค็มก็คือ 1 ช้อนชา แป้งมันนะครับ แป้งมันสำปะหลัง หรือว่าแป้งข้าวโพดได้เลยครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ขวดเดียวเอาอยู่ กับซอสอเนกประสงค์ฟรุ้งฟริ้งของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ คือไก่ที่ผมได้มาเนี่ยมันมีหนัง นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไก่เนี่ยไปลอกหนังแล้วก็ล้างก่อนนะครับผม ล้างไก่เรียบร้อยแล้วก็หั่นไก่เป็นชิ้นนะครับ อกไก่นะฮะไม่มีไขมันเท่าไหร่ เพราะว่าเมนูนี้ต้องการความแน่นของตัวเนื้อไก่นะครับ จัดไป นักเก็ตไก่โฮมเมด เคยไปกินของผู้พันด้วยล่ะ <laughs> ของเขาก็อร่อยดี มีขายทั่วโลก <laughs> ทำไมร้านฟาสต์ฟู้ดบ้านเราถึงหรูหรูเนาะ พิซซ่าเอ่ยอันไหนแวะหาเขาทำไมเนี่ย ไก่ย่างเอ่ย ไก่ทอดเอ่ย <laughs> ดีฮะ หรูดี โอเค หั่นเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปผสมกัน วันนี้ที่จะทำนักเก็ตเนี่ยครับ ต้องยอมรับว่า มีตัวช่วยใหม่นะครับ เครื่องบดสับอเนกประสงค์นะครับ โถสแตนเลส เนี่ยลงทุนเพื่อท่านผู้ชมเลยนะเนี่ย <laughs> จริงๆไม่ใช่หรอก <laughs> ได้แชร์ <laughs> โอเค ใส่ไก่ลงไปนะครับผม โอเค ทีนี้ก็ผสมได้เลยนะครับ กับเครื่องปรุงมีไม่เยอะนะครับ เริ่มต้นที่ น้ำตาลทรายเลยครับ 1 ช้อนชา ผงกระเทียม 1 ช้อนชา อย่างละ1นะครับ รสไก่ ผงฟรุ้งฟริ้งรสไก่นะครับ ยี่ห้อไหนตามใจนะครับ 1 ช้อนชา แล้วก็พริกไทยป่น 1 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยนะครับ แป้งมัน นะครับ 1 ช้อนโต๊ะ สังเกตไหมครับว่าเมนูแบบนี้จะไม่เหมือนกับไก่ป๊อปนะ ตรงที่ว่าเราจะไม่ใส่ไข่ นะครับ การใส่ไข่จะทำให้ เหลวไปนะครับ เวลาปั้น ไม่อยู่ตัว เอาเป็นว่านี่ครับ ซอสอเนกประสงค์ทั้งหมดนะครับ 1ช้อนโต๊ะครึ่ง นะครับผม ซอสอเนกประสงค์เนี่ยผมลองทำกินดูแล้วผมว่ามันสะดวกดีนะ ถ้าใครยังอยากจะลองทำก็อยากลองทำดูสักครั้งนะครับ ผมว่ามันค่อนข้าง ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะ แต่เวลาพูดเล่นผมจะใช้คำว่าซอสฟรุ้งฟริ้ง <laughs> สุดติ่งกระดิ่งแมว ทีนี้ก็ทำขั้นตอนการปั่นนะครับ กดสลับหยุดนะครับสำหรับตัวเครื่องเพราะว่าการมอเตอร์ที่เขาจะเดี๋ยวจะร้อนเกินนะครับ โอเคอุ้ยแป้งกระชอก ละเอียดเนียนได้ที่ถือว่า คุณภาพโอเค โอเคขอปั่นอีกทีหนึ่งนะครับ Perfect นี่เลยครับ เห็นไหมฮะ เนื้อเนียนๆแบบนี้สามารถที่จะทำทั้งไก่บะช่อ ลูกชิ้นไก่นะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆ โอเค เอาอันนี้ออก พอแล้ว โอเค นี่แหละครับ ตอนนี้นะครับ เราจะยังไม่ปั้นตอนนี้นะ อันดับแรกก็คือ เดี๋ยวผมจะต้องเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยครับ นวดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ปิดฝา และก็ไปแช่ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงปุ๊บเราไปทำการทอดกันนะครับผม 30 นาทีที่เราไปแช่ไว้นะครับ แช่ไก่ที่เราหมักไว้นะครับ นี่ โถสแตนเลสของใหม่เฮ้ยขี้เหือนะผมอ่ะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการปั้นเป็นก้อนแล้วนะครับ แบบไก่ป๊อปไอ้ไม่ใช่ดิ <laughs> ยังจะงงกับไก่ป๊อปอีก นักเก็ตไก่ของเรา นะครับผม ก็เอาแป้งนะครับ แป้งที่ใช้แป้งทอดกรอบนะฮะ ยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ แป้งทอดกรอบนะครับ บางทีก็มีหลายๆยี่ห้อนะครับ คือใช้ยี่ห้อไหนก็เลือกเอาตามความชอบเลยนะครับผม เพราะว่า มันมีหลายยี่ห้อให้เลือกอะ ทั้งราคาทั้งอะไรต่างๆ มันก็มีแรงจูงใจที่ดี โอเค เนี่ยครับ พอเราไปแช่ไว้นะครับ เขาจะมีความ แข็งตัวนิดหน่อยเหมือนกับเขาเซ็ตตัว เราจะปั้นง่ายครับ น้ำชุบมือก่อน เนี่ยครับปั้นง่ายๆธรรมดาธรรมดา ใครก็ทำได้แน่นอนแล้วก็วางไว้ตรงนี้ครับ วางแป้งนี่นะครับ กลิ่นหอม นักเก็ตไก่ที่ได้เนื้อไก่แบบเต็มๆไม่ใช่ไก่ยอ <laughs> เวลาซื้อก็กินเหมือนกับเขา ทำเป็นไก่ยอเนาะ ของบริษัทใหญ่ๆ <laughs> อะไรนะเคเหรอ ผู้พันเซนเดอร์ เดี๋ยวขอปั้นแป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็ ตบแป้งฮะนิดหน่อยนะครับ แหมทำเป็นเค้กเลยเนี่ย <laughs> ก็คือวิธีง่ายๆครับก็คือตบแป้งนิดหน่อยให้เขาเนี่ยครับเวลาทอด จะได้ ลอยตัวนะครับ นักเก็ตไก่ของเราไก่แบบเต็มๆอ่ะ ถ้า อยากให้ทุกคนลองทำนะ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทอดกันครับผม พอ ถึง <coughs> เวลาการทอดแล้วครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับแล้วก็ทอดนักเก็ตไก่ของเรา ก็คือไก่บดผสมนี่แหละครับ ปั้นก้อน จริงๆก็เหมือนหมูปั้นก้อนแหละครับ เอาละ เอาละครับพอความเหลือง <coughs> สุกทั้งสองด้านแบบนี้ก็ตักขึ้นนะครับ เริ่มได้แล้วเริ่มได้ใกล้สุกนะครับ งั้นโอเค งั้น พอทอดสุกแล้วเดี๋ยวจัดจานกันนะครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับกับนักเก็ตไก่ของเรานะครับ เป็นเนื้อไก่บดนะครับเนื้อไก่สับละเอียดโดยเครื่องบดนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องบดก็ใช้ วิธีการ สับละเอียดแล้วก็โขลกก็ได้นะฮะ <coughs> พอดีผมได้ของเล่นมาใหม่ <coughs> เลยจัดซะเลย เห็นไหมฮะ เนื้อไก่แบบเต็มๆแป้งน้อย <laughs> แล้วก็กินกับ ซอสพริกนะครับ เรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่องนะครับกับนักเก็ตไก่นะครับ คือก็บอกตามตรงก็ได้ก็คือ ไก่บดละเอียดปรุงรส ถ้าหากว่าเราไม่ได้ปรุงสไตล์นี้จะใส่เป็นพริกแกงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับทอดมันไก่นะ จริงๆนี่ ควันฉุยๆเลยเห็นควันไหมครับ ร้อนนะเนี่ย หอมพริกไทย น้ำลายแตกชิมหน่อยนะครับ Perfect อร่อย จริงมีเยอะ เมนูนี้ผมว่าเหมาะ เขาเรียกอะไรนะโดนใจกับทุกคนแน่นอน เพราะอยากจะบอกว่าได้กินเนื้อไก่แบบเต็มๆส่วนผสมอื่นๆกับแป้งนะถือว่านิดเดียวประมาณสัก 15% ต่อแล้ว มันอร่อยฮะ อาจจะไม่อร่อยเท่ากับ ของผู้พันนะครับของผู้พันเซนเดอร์อะไรนะ แต่ทำกินเองนะสไตล์ <coughs> นักเก็ตไก่โฮมเมดของเราเนี่ยผมว่ารสชาติก็ผ่านนะเพราะได้ความทั้งความหอมความสดแล้วก็ ความอร่อย อร่อย ยอมรับยอมรับด้วย <laughs> ทำเองกินเองชมเองนี่เหรอ <laughs> ใช่เหรอ อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ จะอร่อยจริงๆครับ ร้อน นี่แหละครับเอาเป็นว่าวันนี้ครับกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนทำนักเก็ตไก่กินนะครับ แล้วถ้าหากใครมีเวลาหรืออยากจะทำกินเองก็ทำวิธีนี้แหละครับไม่ยากใช่ไหมครับ ก็ถือว่าไม่ยากเนาะก็ไม่ ถ้ายากผมไม่ค่อยทำหรอกชอบซื้อกิน <laughs> ชอบทำอะไรกินง่ายๆครับสไตล์เรา ถ้ามีประโยชน์ลองนำไปใช้นะครับ และทำออกมาเป็นไงก็ บอกเล่า90กันบ้างนะครับจะได้รู้สึกว่าดีไม่ดียังไงจะได้ปรับปรุงอะไรแต่ว่าสูตรนี้ผ่านนะผ่านรสชาติโอเคเลย งั้นเป็นว่าเอาเป็นว่าวันนี้นายแทนต้องขอตัวก่อนนะครับถ้ามีประโยชน์นำไปใช้นะครับ และอย่าลืม Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันละกัน แต่เมนูอย่างเงี้ยเด็กๆชอบ เนื้อเต็มๆกัดแน่นๆเด้งๆอ่ะคิดดู วันนี้นายแทนขอตัวนะครับสวัสดีครับผม